แล้ว435ก็แบ่งกันเรียบร้อยแล้วอะ แบ่งกันเรียบร้อยแล้วรปภแม่บ้าน คุณคิดหรือเปล่ารปภกับแม่บ้านแบ่งกันคนละ200กว่าล้าน คุณคิดหรือเปล่าว่าเงิน435ล้านเนี่ยตกอยู่กับใคร ตกอยู่กับใคร ในเมื่อกระบวนการเนี่ยคุณก็ทำอยู่วันเดียว วันเดียว วันเดียว ไอ้นี่มาตัวเปล่าเลย คุณบวมค่าที่ คุณ อันนี้ปั่นเนี่ยปั่น กระบวนการคือคุณปั่นก่อน คุณปั่นก่อน ไม่เป็นไร ปั่นก่อนปั่นให้ที่มันสูงขึ้น เสร็จแล้วคุณก็บวมอะไร จากเขาขาย565ก็เป็น 1,000 โดน ทองหล่อ ไปไหนต่อไปไหนดี โอ้ยเอกมัยมันถูกไป ไปที่สุขุมวิทตอนต้นเลยเป็นไง สุขุมวิทตอนต้น เสร็จแล้วก็ไปสุขุมวิทอ่อนนุช แล้วทำไง ไอ้นี่มันยังธรรมดา กูจะฟอกเลย ฟอกยังไง กูเอาบริษัทเมืองนอกมาถือเลย กูเอาบริษัทเมืองนอกมาถือหุ้นเลย พอถือหุ้นเสร็จมึงให้เงินกู้กูปุ้ง เงินไปต่างประเทศทันที ผมตามร่องรอยไปถึงสหรัฐอเมริกา บุคคลคนนี้คือคนสำคัญข้างกายนายเศรษฐา ซึ่งในวงการรู้จักกันดี สนิทคนนี้คือมิสเตอร์ที ที่ผมบอกว่า ชื่อขงเบ้ง